คุณจะแก้ไขปัญหาหนี้สินของคุณได้ไหมนะคะ มาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะ The Emperor หัวกลับค่ะ คุณจะมีช่องทางที่จะได้เงินก้อนโตมาปิดหนี้นะคะ ใบนี้เป็น Emperor หัวกลับจะมีคนมาช่วยคุณ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้านายผู้ชายนะคะ ที่ร่ำรวยมีอำนาจมาก แต่ว่าเขาทำให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นไพ่หัวกลับ คุณต้องสร้างเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องเข้มแข็ง ต้องสู้ แล้วก็หาเงินมาใช้หนี้ค่ะ อย่าย่อท้อนะคะ ต้องสร้างเองด้วยค่ะ ใบต่อมานะคะ แปดเหรียญหัวตั้งนะคะ คุณจะได้เงินก้อนโตมาทีเดียวนะคะ เป็นเงินตั้งแต่หลักหมื่นไปถึงหลักแสนแล้วก็หลักล้าน สิบล้านร้อยล้านพันล้านมาปิดหนี้สินอย่างแน่นอน คุณจะหมดหนี้หมดสินอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นพลังงานของคุณ นี่เป็นคำทำนายของคุณแล้วเราก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ แล้วถ้าคุณปรารถนาดีต่อใครก็แชร์ไปให้เขานะคะ เขาจะได้หมดหนี้หมดสินเหมือนกับคุณ ถ้าอยากเจออาจารย์อีกก็กดใจกดติดตามกันไว้จะขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนหมดหนี้หมดสินแล้วก็รวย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 ค่ะ